สวัสดีครับมาต่อกันนะครับจากที่อ่ามีจดเอ่อเขาเรียกว่ามีข้อความจาก เอฟ ซี นะครับส่งข้อความมาเล่านะครับเรื่องทุกข์ใจว่า เขาเนี่ยเทรดหุ้นไทยมาแล้วก็พอหุ้นไทยเริ่มเป็นขาลงเนี่ยก็พอร์ตติดลบอยู่ประมาณห้าล้านบาทนะครับแล้วก็ สวิชมามาเทรดทองนะครับเพราะทองมันเทรดได้ทั้งขึ้นทั้งลงเนาะทีนี้ช่วงเทรดทองก็คือช่วงแรกเนี่ยได้กำไรนะครับแล้ว พอร์ตแตกไปอีกสามรอบนะครับแล้วก็รู้สึกว่าโอ้แย่จริงๆ มีการพักใจน้องก็พักไประยะใหญ่แล้วก็กลับมาเทรดอีกรอบหนึ่งแต่รอบนี้กลับมาเนี่ยคือมีการศึกษาวิชานะครับเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งขอไม่เอ่ยชื่อด้วยกันแล้วปรากฏว่า พอวางแผนเพื่อนอ่าวางแผนให้เพื่อนดีกว่าแล้วเพื่อนเอาเข้าไปเทรดเนี่ยปรากฏว่าได้กำไรแต่พอตัวเองไม่บอกแผนเพื่อนอ่าแอบเข้าไปเทรดเองเนี่ยปรากฏว่า เอส แอล นะครับทีนี้คือน้องเขาก็เริ่มรู้สึกว่า มีความกลัวกับตลาดแหละแล้วก็พอวันไหนเทรดได้ไปถูกทางกำไรขึ้นไปนิดนึงนะครับก็รีบปิดนะครับแต่ว่าเวลาเสียเนี่ยก็ทนลากได้จน อาร์ อาร์ มันกลายเป็นติดลบหนึ่งต่อลบสิบอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เริ่มเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นนักพนันโดยไม่รู้ตัวเริ่มมีการ overlot overtrade นะครับแล้วก็ไม่วาง เอส แอล เพราะว่าไม่ไม่มี เอส แอล ให้กินแล้ว เอาพอร์ตเป็นตัวประกันเลยแล้วกันทั้งนั้นนะครับ ปรากฏว่าสุดท้ายมันก็แตกอีกนะครับแตกอีกคราวนี้น่าจะเป็นเม็ดเงินที่ค่อนข้างเยอะแหละน้องเขาก็เริ่มมีความทุกข์ใจถึงขั้นสุดๆนะฮะจึงตัดสินใจส่งข้อความมาถามพี่นะว่าจะทำยังไงต่อดีแล้วก็จะจูนตัวเองกลับไปยังไงดีก็ พี่ได้ขออนุญาตน้องเขาแล้วนะครับไม่ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วจะเอาเรื่องนี้มา อาพอจะเป็นวิทยาทานให้เพื่อนฟังนะครับก็คือก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าการเทรดเนี่ยการเทรดกับการพนันเนี่ยมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะครับคือถ้าเราเป็นนักเทรดที่ไม่มี trade setup ไม่มีหน้าเทรดที่ชัดเจนไม่มีการเก็บสถิตินะครับอย่างที่พี่เคยบอกไม่มีการ back test forward test มาก่อนเนี่ยเราก็ไม่ต่างอะไรกับการโยนเหรียญหัวก้อยนะครับก็คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่เราเข้าไปเทรดมันเทรดด้วยอารมณ์นะครับด้วยความอยากได้อยากมีอยากได้กำไรนะครับหรือความกลัวนะครับมันก็ทำให้เราไม่มีการเทรดที่เรียกว่าเป็นนักลงทุนนะครับเราอย่างถ้าเราจะเทรดมีสติเป็นนักลงทุนเนาะเราต้องรู้แล้วว่าเฮ้ยท่านี้ที่เราเทรดมาเอ้ยมัน win rate ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าอะไรเรามีโอกาสเข้าไปเนี่ยในสิบครั้งเนี่ยเรามีโอกาสชนะถึงแปดครั้งนะครับแล้วเราก็เข้าด้วยจำนวนเงินที่ไม่เสี่ยงจนเกินไปนะครับเราสมมุติว่าเรามีเงินอยู่สิบส่วนนะครับเราก็แบ่งมาแค่หนึ่งส่วนนะครับส่งกองกำลังออกไปไปไปลุยกับเขานะครับแล้วก็คือส่งเงินออกไปลุยเขาแล้วปรากฏว่าถ้าชนะเราก็ได้เงินกลับมาแต่ถ้าเกิดเราแพ้เราก็เพิ่งจะเสียแค่หนึ่งส่วนแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เราจะต้องกลับมาปรับความคิดใหม่นะครับ คือพี่แนะนำให้น้องที่ยังมีอาการแพ้ยับยับอยู่เนี่ยต้องกลับมาดูแล้วแหละว่าจริงๆเราแพ้ยับยับเพราะอะไรถ้าเราบอกแผนเพื่อนแล้วมีกำไรแต่ตัวเองเทรดเองไม่ได้กำไรแปลว่าจริงๆแล้วเพื่อนอาจจะมีความเชื่อมั่นในตัวเราไม่ได้กลัวแผนนั้นหรือเปล่าเขาถึงกล้าถือที่จะผ่านจุดสวิงขึ้นไปทำกำไรได้ในขณะที่ตัวเราเองไม่เกิดความเชื่อมั่นในตัวเองใช่ไหมครับก็พอเข้าแผนก็กลายเป็นว่า กลัวไม่กล้าที่จะถือแผนนั้นให้ไปถึงระยะหนึ่งที่ควรทำกำไรได้ อาจจะไม่ได้แปลว่าถึง ที พี นะครับ แต่แปลว่าเราเห็นมันก็ขึ้นไปนิดนึงก็กลัวแล้วนะครับ ก็เลยรีบออก แต่พอแผนไหนที่มันผิดทางกับอดทนจนมัน เอส แอล ไปนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นวิธีที่เราต้องมาปรับใหม่หมดนะครับ ปรับ mindset ใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนที่ยังไม่มีหน้าเทรดก็ขอให้พักเทรดก่อน ในเคสนี้พี่แนะนำนะครับ ให้หยุดเทรดก่อนนะครับ กลับมาหาตัวเองนะครับ กลับมาดูกับตัวเอง มาคุยกับตัวเองก่อนว่าเรากำลังขาดอะไรอยู่ ถ้าเราขาดหน้าเทรดที่ชัดเจนก็ไปตามหาหน้าเทรดที่ชัดเจนก่อนนะครับ แล้วก็เมื่อได้หน้าเทรดแล้วเราก็เอามาฝึกฝึกก่อนนะครับ อย่าลืมว่ากำไรมันมันสามารถหาได้จริงๆนะครับ สองก็คือเรื่องของเอ่อ การ การการปรับสภาวะจิตให้กลับมา ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าไอ้สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเงินที่เราเสียให้กับตลาดเนี่ยพี่ภูมิอยากให้คิดก่อนว่ามันเหมือนเป็นเงินฝากแหละนะครับ เราเนี่ยเอาเงินฝากของเราเนี่ยไปหมุนเวียนไว้กับตลาดก่อน ให้กับคนที่เขาเหมาะสมแล้ว ให้กับคนที่เขาฝึกได้แล้วเอาไปใช้ก่อนนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราแค่ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้คืนเมื่อเราทำตัวให้คู่ควรกับเงินก้อนนั้นนะครับ เงินก้อนที่เราฝากไว้จะเป็นห้าล้านนะครับ จะเป็นห้าแสนจะเป็นห้าหมื่นเป็นห้าพันเมื่อเราทำตัวให้เหมาะสมกับคู่ควรกับสิ่งที่เราจะได้นะครับ ตลาดก็จะทำการจ่ายเงินคืนเราพร้อมกับดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ซึ่งมันก็แฟร์นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเหมือนธนาคารใหญ่เนาะ เราทุกคนต่างลงเงินมา แต่ว่าจะมีใครล่ะที่สามารถหยิบเงินนี้ออกไปได้ ถ้า คนคนนั้นทำตัวได้เหมาะสมและมีความสามารถเพียงพอแล้วนะครับ พี่ก็ไม่อยากให้ท้อถอยกันนะครับ ในจุดนี้เนี่ยเราเรากลับมาให้อภัยตัวเองนะครับ ให้ให้รู้ว่าทุกอย่างมันต้องมีการเรียนรู้ต้องมีการจ่ายค่าเทอมก่อน แต่ค่าเทอมก็คือแค่จ่ายชั่วคราวนะครับตราบใดที่น้องยังไม่ล้มเลิกนะครับ น้องก็จะไม่มีวันล้มล้มเหลวนะครับ ขอเพียงแค่เราค่อยๆเดินนะครับ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเก็บ small win ของเรา คือเราเขียน list ออกมาก่อนว่า สิ่งที่เราขาดคืออะไรนะครับ เราขาดข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ เราอาจจะขาดเรื่องของความรู้เรื่องเทคนิคขาดความรู้เรื่อง fundamental เราขาดการศึกษาเรื่องการ เอ็ม เอ็ม Money Management นะครับ เราขาดเรื่องการปรับอารมณ์นะครับ เราขาดเรื่องไหนนะครับ ก่อนที่เราจะเอาเสียเงินไปฝากเพิ่ม เราเอาเงินที่จะฝากเพิ่มเนี่ยแบ่งมาส่วนหนึ่งไปเรียนรู้เรื่องพวกนี้ก่อนนะครับ คนเราไม่จำเป็นต้องมีอาจารย์เพียงท่านเดียวนะครับ เราสามารถมีอาจารย์หลาย ๆ ท่านเพื่อนเราก็เป็นอาจารย์ได้นะครับ หรือว่าใน YouTube นะครับ ในหนังสือก็เป็นอาจารย์ให้เราได้ ก่อนที่จะเสียเงินให้ตลาดพี่ภูมิอยากให้เราใช้เวลานะครับ เอากลับมาหาตัวเองนะครับ กลับมาทบทวน กลับมาสร้าง checklist ของตัวเอง ขนาดนักบินก่อนจะขึ้นบินได้ยังมี checklist เยอะแยะมากมายก่อนที่เขาจะเอาพาผู้โดยสารนะครับ พาชีวิตผู้โดยสารขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ เราก็เช่นเดียวกัน เราเองก็เป็นผู้โดยสารของลำลำนี้นะครับ ครอบครัวเราก็อยู่ในเครื่องบินลำนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะบินขึ้นฟ้าเราควรทำการตรวจ checklist ก่อน ไม่มีอะไรช้าเกินการเรียนรู้นะครับ แล้วก็เราอย่ากดกดดันตัวเองมากนะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าเราทำถูกวิธีเนี่ยน้องก็ต้องกลับมาได้แน่นอน อันนี้พี่ภูมิขอเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะให้ข้อคิดกับเพื่อนๆนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับคือพี่ภูมิอยากให้เราเป็นนักเทรดนะครับที่เรียกว่าเราเทรดอย่างเสือนะครับอย่างเสือคืออะไรคือ เรารู้จักเฝ้ารอนะครับในจุดที่เราได้เปรียบนะครับ เราไม่ต้องกระโจนเข้าไปแต่แรกทุกครั้งไปนะฮะเรารอเรารอนะครับรอในจุดที่เราได้เปรียบเมื่อเหยื่อเรามาถึงแล้วเราค่อยตะครุบนะครับเต็มที่เราก็แค่กระโดดออกแรงเสียนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราวิ่งไล่นะครับ เราวิ่งไล่เราอาจจะเหนื่อยมากจนเราอาจจะแพ้แบบเหนื่อยหมดสภาพได้นะครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับการแพ้ยับยับนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากลับมาเป็นเสือก่อนนะครับ กลับมาอยู่ในจุดที่เราควรจะรอคอยนะครับ กลับมาฝึกกรงเล็บกันของเราก่อนให้ให้แหลมคมนะครับ เพื่อเราจะตะปบเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพในครั้งเดียวนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องที่ถามมานะครับ แล้วก็มีอะไรก็สามารถส่งข้อความเข้ามาคุยกันได้สำหรับวิดีโอนี้ไม่อยากให้ยาวเกินไปก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ